ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะหกประการ ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาเก็บไว้ ธรรมะหกประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้กล่าวเท็จ หนึ่ง กล่าวส่อเสียด หนึ่ง กล่าวคำหยาบ หนึ่ง กล่าวคำเพ้อเจ้อ หนึ่ง เป็นผู้โลภ หนึ่ง และเป็นผู้คะนอง หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะหกประการนี้แล ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาเก็บไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะหกประการ ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนเชิญมาประดิษฐานไว้ ธรรมะหกประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้งดเว้นจากมุสาวาท หนึ่ง เป็นผู้งดเว้นจากปิสุนาวาจา หนึ่ง เป็นผู้งดเว้นจากผรุสวาจา หนึ่ง เป็นผู้งดเว้นจากสัมผัปปลาปะ หนึ่ง เป็นคนไม่โลภ หนึ่ง และเป็นผู้ไม่คะนอง หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะหกประการนี้แล ย่อมเกิดในสวรรค์